ครูบุญสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูบุญก็มาดูดวงนะคะ ซึ่งเป็นการดูดวงอ่านไพ่ความรักของรายธาตุนะคะครูบุญไม่ได้ทำรายธาตุมานานแล้วนะคะ เดือนนี้อยากจะทำให้นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ธาตุน้ำก่อนธาตุน้ำก็จะมีราศีมีน กรกฎและพฤศจิกช่องครูบุญเน้นนับแบบตะวันตกนะคะ มาค่ะ มาเช็คพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็จะมีมีน กรกฎและพฤศจิกนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกความรักเดือนกรกฎาคม เบื้องต้นจะเช็คพลังงานชาวธาตุน้ำก่อนนะคะว่า ช่วงนี้ธาตุน้ำเป็นอย่างไรพลังงานของพวกคุณ ชาวธาตุน้ำพลังงานหลักเป็นอย่างไรคะช่วงนี้ตัวตนในเรื่องของความรัก ตัวตนชาวธาตุน้ำช่วงนี้เป็นอย่างไรคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เหมือนเพิ่งเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ตัวตนชาวธาตุน้ำอาจจะเพิ่งเข้าไปจีบใครหรือเพิ่งมีใครเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาเฟิร์สกับคุณแล้วคุณรู้สึกดีมากๆนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งรู้สึกแบบเหมือนเป็น14อีกครั้งนะคะ เด็กถือถ้วยก็ชัดเจนมากพลังงานตัวตนเนี่ยหนึ่งไม้มีการเริ่มต้นใหม่กับความรักจริงๆนะคะ ชาวธาตุน้ำช่วงนี้น่าจะ fall in love นะคะ อยู่ระหว่างการตกหลุมรักนะคะ รู้สึกมีไฟมี passion มีแรงบันดาลใจมากๆในการใช้ชีวิตนะคะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้ ความรักจะเป็นอย่างไรคะ ชาวธาตุน้ำเดือนกรกฎาคม ครูบุญจะดูรวมทั้งเดือนเลยนะคะ ความรักธาตุน้ำ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ คู่กรณีก่อนนะคะ ขอดูคนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วย คนที่ชาวธาตุน้ำมีความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คนที่ชาวธาตุน้ำมีความสัมพันธ์ด้วย ขอพลังงานบวกๆนะคะ อัศวินถ้วย คนธาตุน้ำคุณน่าจะตกหลุมรัก มีความสัมพันธ์หรือกำลังจีบกับคนธาตุน้ำเช่นกัน อัศวินถ้วยนะคะ ราศีมีนกรกฎพฤศจิก เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆ หรือเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ เดวิลเขาค่อนข้างลุ่มหลงหลงไหลได้ปลื้มคุณหนักมาก คนคนนี้เขามีเสน่ห์มากนะคะ หน้าตาดีหล่อเหลาสวยดูดี มีเสน่ห์นะคะ หุ่นดีนะคะ เป็นคนที่แบบทำให้คุณแบบหลงเสน่ห์เขาเกินต้านนะคะ ไม่ว่าจะเขาหลงคุณหรือคุณหลงเขาก็ตามนะคะ แล้วก็ราศีมังกรนะคะที่เด่น จะเป็นอย่างไรคะใน ระหว่างเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคม จะเป็นอย่างไรคะ จะเป็นอย่างไร 5ไม้เลยเหรอคะ จะเป็นอย่างไรคะ ทำไมมีไพ่5ไม้ เนี่ย 9ไม้ <laughs> ทำไมพอถามว่าจะเป็นอย่างไร คุณยังไม่เปิดใจให้เขา 100% หรือเปล่าคะ ชาวธาตุน้ำ มีทั้ง5ไม้ 9ไม้เหมือนพลังงานหลักคุณยังปิดกั้นเขา เขาเข้ามาจีบคุณแล้วก็จริงนะคะ คุณกับเขาพูดคุยกันแล้วก็จริง สานสัมพันธ์กันมาบ้างแล้วก็จริง แต่เหมือน คุณยังไม่ได้เปิดใจให้เขา 100% คุณมีกำแพงใจ คุณยังรู้สึกไม่มั่นใจเขานะคะ 9ไม้ คุณยังรู้สึกแบบตัวคุณเองอาจจะเคยมีแผลใจก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ว้าว The Sun ถ้าคุณเปิดใจให้เขาในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างดีเยี่ยม ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุด ถ้าคุณรับโอกาสจากเขานะคะ แล้วก็ดูใจกันไปหรือ ตกลง คบกันจริงจังนะคะ ไพ่ The Sun นี้คือเขาจะนำพาความสุข ความสดใสมาสู่ชีวิตคุณนะคะ แล้วก็เด่นว่าจะเป็นชาวธาตุไฟด้วย ราศีเมษ สิงห์ ธนู คนวันอาทิตย์ เขามีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ เขาจะทำให้คุณเนี่ยสดใสมากๆนะคะ พลังงาน The Sun เขาอาจจะหน้าเด็กกว่าวัยก็ได้นะคะ หรืออายุเด็กกว่าคุณจริงๆ แต่ที่แน่ๆคือเขามีความน่า สีดาบชาวธาตุน้ำนะคะ ที่รู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกเบื่อเบื่อ รู้สึกแบบอารมณ์แบบปลงๆนะคะ เหมือนแบบเขาเข้ามาจีบคุณพัฒนาสานสัมพันธ์แต่คุณอะยังไม่เต็มร้อยกับเขานะคะ ไพ่สี่ดาบ ราชินีดาบ พลังงานเพศหญิงไม่ว่าจะคุณหรือเขานะคะ สลับพลังงานได้เลย ราชินีดาบนี้เป็นคนที่ค่อนข้างดูดุหน่อยนะคะ เป็นคนที่เลือกเยอะนะคะ เป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะไม่ใช่คนอ่อนไหวง่าย จะไม่ใช่คนเซนซิทีฟ ดังนั้นถ้าคุณเป็นเพศชาย คุณอาจจะเจอเพศหญิงที่เขาค่อนข้างจีบยากนะคะ ในเดือนนี้ คนธาตุลมกุมตุลมิถุน ว้าว The Empress ปิดจบมาสวยมากนะคะ ธาตุน้ำ ไพ่แปลกมากเลยอะ พลังงานของ The Empress เนี่ยจะเป็นพลังงานเพศหญิงนะคะ หรือพลังงานหยินที่เป็นคนสมบูรณ์แบบ เพียบพร้อมในตัวเองมากนะคะ รักตัวเองจิตใจดีมีความมั่นคง เป็นคนที่ใจกว้างมีความเป็นแม่สูง แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ทำไมครูบุญรู้สึกว่า คือราชินีดาบกับ The Empress มันเหมือนคนละ แต่ครูบุญไม่อยากอ่านในเชิงลบนะคะ ดังนั้นครูบุญจะอ่านในเชิงว่าพลังงานฝ่ายหญิง เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมในตัวเองมากๆ เพียบพร้อมทั้งภายในภายนอก The Empress คือคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาก ดวงจักรพรรดินีดวงนารีอุปถัมภ์ ดังนั้นจึงไม่แปลกหากเพศหญิงเขาค่อนข้างเลือกเยอะเลือกมากหรืออาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้คุณเต็ม 100% เธอจะยังดูเชิงคุณอยู่ เธอจะดูว่าคุณจะมาไม้ไหน เธอจะดูว่าคุณจะจริงจังหรือดูแลเธอได้ดีแค่ไหนถ้าคุณเป็นเพศชายเพราะอะไรนะคะ เพราะไพ่ที่ครูบุญเห็นเนี่ยฝ่ายชายยังเป็นอัศวินถ้วยอยู่เลยนะคะ กับเด็กถือถ้วยแต่ฝ่ายหญิงเป็นทั้งราชินีดาบและ The Empress พลังงานมันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ฝ่ายหญิงเขาอาจจะเลยนะคะ เลยยังไม่ได้เปิดใจให้คุณเต็ม 100% นะคะ เหมือนคุณไปรักถ้าคุณเป็นผู้ชายเนาะ <laughs> คุณไปรักกับนางสูงศักดิ์หรือเปล่าคะ คุณไปรักกับผู้หญิงที่เขาแบบ เขาอาจจะมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะคะ ราชินีดาบ The Empress ก็คือคนที่แบบดวงจักรพรรดินีดวงใหญ่นะคะ ดวงวาสนาสูง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณไม่เปิดใจเพราะคุณมองว่าพลังงานเพศชายคนนี้อาจจะยังไม่คู่ควรกับคุณเท่าไหร่นะคะ ในความจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มันอาจจะไม่ใช่พลังงานคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ ชาวธาตุน้ำ ราชาถ้วยมาแล้วนะคะ พอคุณบอกพลังงานยังเด็กอยู่ คุณอาจจะเจอนะคะสำหรับสาวโสดนะคะ ในกรณีที่คุณยังโสดและคุณเป็น The Empress ด้วย โสดครบพร้อมสมบูรณ์แบบครบเครื่องมาก รักตัวเองมาก เห็นคุณค่าในตัวเองมากและดูแลตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม จะมีนะคะ ราชาถ้วยคนนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ ที่เขาเป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนนะคะ เป็นสไตล์ป้าป๋าแดดดีนะคะ เป็นสไตล์แบบ ชอบเอาอกเอาใจ คนรักนะคะ เป็นสายแบบ spoil แฟน spoil คนรัก spoil ลูกนะคะ ราชาถ้วยคนนี้ เขาจะเข้ามาหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ คนคนนี้มีความรักเต็มเปี่ยมนะคะ มีความรักอย่างหนักแน่นมากๆ ถ้าเทียบกับอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยนี้เขายังดูเด็กอยู่นะคะ แล้วก็เขายังไม่จริงจังจริงใจ โทษค่ะ ไม่ใช่ไม่จริงใจ เขายังไม่จริงจัง อัศวินถ้วยจะเป็นคนที่มาเร็วไปเร็วนะคะ แต่ราชาถ้วยเนี่ย เขาจะหนักแน่นและมั่นคงมากๆ แปดดาบเนี่ย พลังงานหลักคุณมีกำแพงใจสูงมากนะคะ โดยเฉพาะพลังงานฝ่ายผู้หญิงนะคะ สองดาบเนี่ยคุณต้องเลือกชาวธาตุน้ำเดือนนี้ เก้าถ้วย <laughs> เก้าถ้วยมาตำแหน่ง Devil เลยอ่ะ คุณต้องเลือกนะคะ หนึ่งในนี้ก็มีทั้งคนที่อาจจะ ลุ่มหลงหลงไหลคุณในเชิงเรือนร่างร่างกายมากกว่านะคะ เป็นสไตล์แบบรักสนุกอยู่นะคะ ยังไม่จริงจัง แล้วก็มีคนที่จริงจังด้วย สี่ไม้เนี่ยที่ครูบุญพูดว่าจริงจัง The World ว้าว สมบูรณ์แบบมากนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณต้องเลือกนะคะ บอกเลยโดยเฉพาะถ้าธาตุน้ำคุณเป็นพลังงาน The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย พลังงาน The Empress คือพลังงานฝ่ายหยินนะคะ หยินก็คือพลังงานความเป็นแม่นะคะ พลังงานแบบ แม่จ๋าๆเลยนะคะ ตัวแม่ว่าง่ายเลย ดังนั้นคุณได้เลือกนะคะ ชาวธาตุน้ำเดือนนี้จะมีทั้งคนที่ลุ่มหลงหลงไหลคุณในเรื่องของเรือนร่างร่างกายนะคะ มองคุณในเรื่องของความสวยความหล่อนะคะ แล้วก็เนี่ยเก้าถ้วยก็คือคนที่ยังเจ้าสำราญหน่อยนะคะ กับราชาถ้วยคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงในเรื่องของความรักและอัศวินถ้วยนะคะ พลังงานอาจจะเด็กกว่าคุณไปเลยนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้มั่นคงในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ใต้สำรับก็ยังเป็น The World เดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะเลือกมีความรักหรือไม่มี ตัวคุณก็อุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตนเองนะคะ The World ก็คือคนที่แบบอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ครบเครื่อง ครบพร้อมอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่องการงานการเงินนะคะ ถ้าเป็นความรักถ้าคุณเลือกใครคนใดคนหนึ่งแน่นอน ว่าคุณจะได้ลงเอยแต่งงานสร้างครอบครัว มีทั้ง The Empress สี่ไม้ The World นะคะ แบบที่สุดแล้วของเพศหญิงที่จะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่คุณต้องเลือกให้ถูก ซึ่งครูบุญก็จะไม่เลือกให้ จะไม่ตัดสินใจให้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะคะ และที่สำคัญเนี่ย The Sun มากับ The Empress ขนาดนี้ ถ้าใครนะคะ มีคนรักที่ดีอยู่แล้วไม่มีประเด็นอะไรเลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม มีโอกาสจะมีน้องนะคะ จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ The Empress ได้ตั้งครรภ์ แต่ถ้าคุณยังโสด คุณก็จะเจอคนที่เขาพร้อมจริงจังสร้างครอบครัวสี่ไม้ ลงหลักปักฐานแต่งงานกับคุณนะคะ แบบมั่นคงเลยนะคะ ให้คุณเป็น The Empress นะคะ ดูแลคุณอย่างดีให้เกียรติคุณเคารพคุณนะคะ คุณจะอยู่สุขสบายเหมือนคุณนายนะคะ ใช้ชีวิตดังจักรพรรดินีเนี่ย The World ก็คือคนที่แบบอยู่ในโลกที่สวยงามมากๆนะคะ The Star มาอีกนะคะ แบบชีวิต happy ending มาก มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้เจอคู่ที่คุณแบบรอคอย คู่ที่คุณเคยร้องขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Star คนนี้และเด่นว่าเขาอาจจะเป็นคนดังนะคะของสังคมก็ได้ คนเด่น คนดังนะคะ คนมีชื่อเสียง มี FC มีผู้ติดตามหรือหน้าตาดีมากๆ หล่อสวยมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย The Star คนนี้ คุณจะสมหวังคุณจะมีความสุขนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตามนะคะ คุณจะถูกดูแลอย่างดีนะถูกดูแลอย่างดีเขาให้เกียรติคุณเป็นแม่ของลูกนะคะแบบ เคารพคุณมากๆเนี่ยไพ่ The World The Star ไพ่ที่แบบปังที่สุดออกมาหมดเลยนะคะธาตุน้ำไม่ธรรมดา The Sun The World รองนะคะ The Empress อีก The Star อีกเห็นไหม <laughs> เป๊ะเวอร์นะคะชาวธาตุน้ำนะคะคุณจะบอกอะไรอีก นี่แหละคุณถึงได้เลือกนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามนะคะให้สลับพลังงานเลยว่าคุณเป็นพลังงานที่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบครบเครื่องรักตัวเองหรือเปล่านะคะเป็นพลังงานที่เต็มที่อิ่ม สมบูรณ์ดีหรือเปล่านะคะถ้าคุณเป็นพลังงานนี้คุณจะเป็นฝ่ายเลือกนะคะเพศชายหรือเพศหญิงที่จะเข้ามาในชีวิต คุณที่มากกว่าหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> ชาวธาตุน้ำ ท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ